วันนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับทุกท่าน โอ้นี่ไงไม่ใหญ่นี่นะนี่ทุกคนดูไว้นี่คือแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เมนูไกด์ไม่จำเป็นเพราะพี่เล่นเป็นอีหนู
มี
เกมนี้ง่ายๆนะครับก็คือให้เราทำ mission ไล่ผี นี่ดูจากหน้าปกแล้วก็รู้แล้ว
เธอ
เปิดไงวะ
Oh, terperanjat aku. Bunyi burung pengumuman.
อุ๊ย มีเสียงนก
เธอ
ไม่ต้องกลัว นั่นแหละดีมาก แล็ปท็อปถูกลบออกจากพื้นที่ของคุณแล้ว
ก็ เธอ ก็เปิดไม่ได้
อุ๊ย
เธอ
มีคนร้องไห้เอ้ยร้องเพลงเฮ้ยเป็นคนสวดมนต์ อีใบเข่าอีใบเข่า นำหน้าไป ออกไปข้างใน
เฮ้ยเธอ
ทุยออกไปข้างนอก กิจกรรมเหนือธรรมชาติไอ้สัตว์กิจกรรมเหนือธรรมชาติคือเหี้ยอะไรวะ เปิดดิลูก เฮ้ย ปิดประตู
เธอ เธอเปิดมาด้วย
พี่อยู่ในห้องน้ำ
เพื่อนเล่นไหม
ไปออกไปข้างนอก
เธอแต่เรายังไม่ได้สำรวจห้องน้ำเลย
ไม่ไม่ต้องสำรวจมึงเห็นตัวอะไรไม่อยู่ไป
เธอน่าเกลียดอะไรอะ
ล็อกประตู มันให้กลับอ่ะ ดูรถดิ ไปที่รถอ่ะมันบอกให้กลับ กลับไปที่รถ
แล้วทำไมถึงไม่ขึ้น
เนี่ยเขาเดินไปด้วยนี่ นี่ มันเอากู
เออตัวอะไรอ่ะ
กูไม่รู้
เธอกลับมาที่รถทำไมอ่ะเธอเขาอยู่บนรถเธอรีบมารีบมันข้ามมาหาเขาแล้วอ่ะเธอ
ไอ้ไอ้ไอ้มันเอากูมันเอากู
เฮ้ยไป
แม่น้ำนาย
ตอนแรกเขามาไม่
Ianya dinyalakan
เทียนสว่างแล้วต้อง มีใครอยู่ที่นี่เมื่อเร็วๆนี้เพื่อทำพิธีกรรม
setiap malam
ใช่
เฮ้ย กูตายอีกแล้ว
น่าจะสวดเลย
สิบห้าวิ โอ้โอ้โอ้ โอ้กูโดนเอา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 มาเซ่
เออ
อีผีชั่ว
เทนเทนเทนประเทศวันนี้
อีผีชั่ว
เทนประเทศวันนี้
นี่เทพมันอยู่ สวดอยู่
อะไร
สวดอยู่
E R
ว้าเขาอยู่ที่เดิมเอ้ย
เธอเขาอยู่ที่เดิมเขาอยู่เขาเขาอยู่ที่ใหม่อยู่ที่ตรงที่ เธอเธอเสียงอะไรไม่รู้เธอเธอเธอ
กูไม่รู้กูไม่รู้
มัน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 อะไรอ่ะ
กูไม่รู้ ไอ้เหี้ยผีกระสืออาบะเซง
ทำไมมันมืดแบบนี้อ่ะ
อามูจินเยว อามูจินเยว อามูจินเยว
หมู
เป็นเป็นไรคะน้อง
เขาเจอหมูถูกสับ มันไม่
อ๋อหมูถูกสับใช่ไหม
อืม
มาเร็ว
อยู่นี่
ไป
เธอเธอเธอนำหน้าไป
ไป
เธอเขาไม่เห็นเธอนำหน้า
ไปดิ ไป นี่ไม่มีไม่มีอะไรนี่เห็นไหมผ่านมาแล้วไม่มีอะไร
ใช่เหรอ
มันเอากู ไอ้ไอ้ สวดสวดมนต์
มันหายไปแล้วเธอ
จริงเหรอ
อืม วิเธอ
พ่อมึงไอ้เหี้ย
เธอ
เก็บกุญแจถ่ายรูป
ว้าว เอาเลย
อีผีกระจอก
เธอวิ่งตามเขา
ทางนี้ไปไม่ได้ทางนี้ไปไม่ได้ไอ้ ก็เหี้ยอะไรวะเนี่ยเก็บ ไฟฉาย ไฟฉายอะไรวะ
ถ่ายรูป
โอ้ย โดนผีกระสือแดงแล้วกูดูน้องกูไม่ได้แล้วกูกลับเลยออกเกม